ตอนกลางคืนเหมือนกัน
ใช่ครับ
ตอนกลางคืนเนี่ยเอาไปซูมสู้กันก็สู้ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ไม่ได้ เดี๋ยวรูปขึ้นมาให้ดู
ใช่
ชอบไหม
<laughs> ครับ
เป็นไง
กล้องหลักดีครับ ห้าสิบ ล้านคือคมกริบเลย
คมกริบคมมากแล้วก็เซ็นเซอร์ใหญ่
แล้วก็ มิติละลายหลังทีเวลาไปจ่อถ่าย close up อะไรใกล้ๆอ่ะ
อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แต่สามารถ
ครับ
adaptive ได้ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ
โอ
โอ้อัดหน้าจอนี่เขาว่า
อืม
ได้ สอง เค
โห
กำลังจะพูด
ถ้าสมมติว่าปรับจอเป็น สอง เคเพราะ
ใช่ครับ
ครับ
ว่าตอนนี้ สอง เค ก็อัพได้ สอง เค
ใช่
อืม
แต่ก็ไม่ลื่นใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าเกิดอัดหน้าจอเนี่ย
อืม
แยกได้เป็น สอง อย่าง คือ สอง เค กับ Full เอช ดี
ครับ
ทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ย อัดหน้าจอได้สูงสุด เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันหมดเลย
โห
โอ้ ความลื่นเป็นไง
ใช่ ลื่นปื๊ดเกินเกินมาก
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แบงค์เกมจ๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แล้วก็พี่นิวเบิร์นแคม
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้เราจะมารีวิว
<laughs> ก่อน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 
อ๋อกอดก่อน
วันนี้เรามารีวิว Xiaomi
อ่า
สิบสอง
โปร
ครับผม
อ่า ราคาเปิดมาไม่รู้แต่เราหิ้วมาเท่าไหร่สามหมื่น
ใช่ซึ่ง
แพงมาก
ประมาณ
คนคอมเมนต์ขอกันเข้ามาเยอะ
ใช่แต่ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเครื่องจีน
ครับผม
เครื่อง
เวอร์ชัน
ใช่
นอก
จีนใช้เครื่องนอกบางอย่างที่มันเป็น
อืม
Google มันจะใช้แล้วแบบมันจะกระตุกกระตัก เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
อ่า
ครับ
สเปคโดยคร่าวๆครับ ตัวนี้หน้าจอ หกจุดเจ็ดสามนิ้ว
เจ็ดสาม
เฮ้ย
ครับผม
เป็นจอ แอล ที พี โอ
ไม่คุ้นเลยนะ
เออ ไม่มีเลย
ปกติ Xiaomi เขาจะเป็นจอเลยนะ
หกจุดหกเจ็ด
อ่า
อ่า
อืม แต่ตอนนี้มา หกจุดเจ็ดสามไม่คุ้น
ครับ
พอๆกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra คือจอไซส์ใหญ่เทียบกันเลยนะครับ
ครับ
อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แต่สามารถ
ครับ
adaptive ได้ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ
โอ
โอ้
อันนี้เป็น
้
adaptive แบบอัตโนมัติ
หนึ่งถึงร้อยนี่ภายในกี่วิอะ
นะ
เดี๋ยว ไม่ใช่หาวาวให้ตรวจ ตั้งแต่
<laughs>
refresh rate หนึ่ง
ครับ
ครับ
ไปเรื่อยๆ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้แบบปรับเปลี่ยนตามการใช้งาน
ครับ อ่า
แต่จากการใช้มาแล้วเนี่ย
อ่า
พอไปปรับแบบอัตโนมัติมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่
ครับ
ฉะนั้นผมก็ปรับแบบ
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบ ตลอด
ครับ
ใช่
เพราะว่าผมชอบเหยียบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอบเขตสี ดี ซี ไอ พี สาม นะครับ
ครับ
ครับผม
ความลึกของสี
ครับ
ความสว่างสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย nit
ครับ
ครับผม
รองรับ Dolby Vision เอช ดี อาร์ เท็น Plus ซึ่งผมเอาไปลองใช้งานพวกดูหนังฟังเพลงอะไรมาเนี่ยจอ
อืม
ทั่วไป
สวยมาก แล้วก็รองรับเป็น
ใช่
Dolby Vision มาเลยแปลว่า Netflix ก็ดูประจำ
ลำโพง
โอ้
Harman Kardon ลำโพงคู่จูนมาโดยตรงนะครับ
นี่ ครับ
แล้วก็มี driver แยก
ครับ
บนล่างเลยนะครับ contrast แปดล้านต่อหนึ่งครอบทับโดย Gorilla Glass Victus
วิกตัด
นะฮะ
<laughs>
อ่ะสเปค ซี พี ยู ครับแบงค์ใช้
Snapdragon แปด เจน หนึ่งสถาปัตยกรรม
นี่
สี่ นาโนเมตร เมตรเมตรเมตร
โอ้โห
เจ้าแรกปะ
เจ้าแรก
เจ้าแรกในประเทศ
เอ สิบห้า Chaotic นี่เท่าไหร่ แต่ใครเล่นเกมเดียวกัน
นาโนเมตร
Chaotic
ครับ
เธอบอกว่า
บอกว่ารักไม่ได้
แรมที่เราได้มาเป็นตัว
สิบสอง ครับ รอมสองร้อยห้าสิบหก
Storage ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card จ้าจึงแก้ได้นะฮะใน
ครับ
ครับผม
อี พี นี้นะฮะ
ครับผม
แบตเตอรี่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์
ครับ
เขาบอกว่าถ้าชาร์จโดยที่ใช้เต้าชาร์จของเขาอันใหญ่ๆที่เขาแถมมานะหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เนี่ยใช้โหมดแบบ fast charge จะชาร์จภายใน
ครับ
สิบแปด นาทีเต็ม
โห
ถูกต้อง
ศูนย์ถึงร้อยแต่ถ้าชาร์จแบบปกติโดยการรักษาอุณหภูมิจะใช้เวลา ยี่สิบสี่ นาที
ก็เร็ว
ไม่ต่างกันเลย
ก็เร็วอยู่ดีก็เร็วอยู่ดีนะครับ
อืม
ใครอยู่ห้องแอร์เย็นๆเนี่ยก็ใช้โหมดนั้นได้
เปิด มันต้อง
อ่า
แต่ถ้าใครอยู่ข้างนอก
มีมันมีตัวเปิดโหมดด้วย
อืม ตัว
ครับ
เปิดโหมดชาร์จเร็ว
เปิดโหมดนะครับ ชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์แล้วก็
ครับ
reverse charge ชาร์จแบบย้อนกลับอ่ะ สิบ วัตต์
อ่า
นะครับ
ก็เร็วอยู่
เซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้หน้าจอ
ครับ
ครับ
มี ยู ไอ สิบสาม
อ่า
น้ำหนักครับ ถ้าเป็นฝาหลังกระจก สองร้อยห้ากรัมถ้าเป็นแบบ
ครับ
leather อย่างเงี้ย สองร้อยสี่ กรัม
อื
อืมประมาณนี้
มต่างกันหนึ่งกรัม
ใช่ครับ เซนเซอร์กล้องครับพี่นิว
เซนเซอร์กล้องครับเป็นห้าสิบล้านทุกตัวเลยครับ
ทุกตัวเลย
ใช่
เลนส์หลักเนี่ยเขาบอกว่าใช้ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เจ็ด
ครับ
ครับ
ขนาด หนึ่งส่วนสองจุดสองแปด นิ้ว ซึ่งใหญ่กว่าเซนเซอร์ หนึ่งร้อยแปด ล้านของ Samsung
ครับ
ใช่
พี่ไม่เอารถไปเก็บเหรอเขาจะเผากระดาษจีนนะ
อืม เดี๋ยวค่อยเก็บ
ไม่เป็นไร บี เอ็ม เขาทนกัน
อืม
รูรับแสง หนึ่งจุดเก้า มีกันสั่น โอ เอส ในตัว
ครับ
นะครับ
ครับ
Ultra Wide ห้าสิบ ล้านเหมือนกัน
เหมือนกัน
ผมไม่เชื่อ
นะ
ผมเอา บี เอ็ม มาให้
แล้วก็มีเลนส์ telephoto แบบ optical สองเท่าครับ
บอกเลยว่า บี เอ็มดีสุด
เดี๋ยวโคตรโคตรเดียวมึงเดียวคือ
เลียวเกินไอ้เหี้ยเสี่ยวหมี่ไม่เข้า Ultra Wide ไม่ให้กว้าง หนึ่งร้อยสิบห้า
ใช่
องศา แต่เซ็นเซอร์ใหญ่มาก
ใหญ่
ผมบอกเลยว่าทัดเทียม เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ได้เลย เวลาถ่ายแสงน้อยแสงมากเนี่ย
ครับ
รูรับแสงเอฟ
ใช่
สองจุดสอง แล้วก็ telephoto เหมือนกัน
ครับ
ห้าสิบ ล้าน
ใช่เป็น optical zoom สองเท่า
โอ้
เอฟ หนึ่งจุดเก้า
แมน
ห้า ชิ้นเลนส์
ใช่
พูดอะไรกันครับ
นะครับ Ultra Wide เป็น หก ชิ้นเลนส์คือกล้องหน้า
ครับ
สามสิบสอง ล้านพิกเซล มุมกว้าง แปดสิบจุดห้า องศา
โห
นะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ไม่มีเลนส์อะไรครับพี่นิว
ไม่มีเลนส์ macro มาให้ครับ
แล้วก็ Ultra Wide Auto Focus ไม่ได้ในระยะใกล้ๆไม่มี
ไม่ได้ ครับ
Auto Focus แต่ว่าตัว
ใช่
Xiaomi สิบสอง กับ สิบสอง เอ็กซ์ มี
มี
มีมาให้ก็ยังคงความเป็น Xiaomi อยู่ตัวนี้ก็
ครับ
ครับ
ลดทอนลงไปนะครับ เอาละครับเรื่องการใช้งานเรื่องเกมเลย ผมยกให้เลย
โอ้มาเร็วจังวะ
อ่า เกมเลยรีบ
เอาคนคนคาดหวังเพราะว่าสเปคเขาโหด
ใช่เพราะว่า
ทดสอบมาทั้งหมด เจ็ด เกมด้วยกัน
เจ็ดเกมมีเกมอะไรบ้าง
บอกโอ้โห มีตั้งแต่ อาร์ วี พับ จี New State พับ จี Mobile Call of Duty หรือว่าไปจนถึงเกมหนักๆ อย่าง Asphalt Genshin
เคน ชิน อืม
ทดสอบมาให้แบบเรียบร้อยคือต้องแจ้งไว้ก่อนว่ามันด้วยความที่มันเป็น
ครับ
ซี พี ยู ตัวใหม่แปดเจน
ครับ
หนึ่ง
ครับ
นะครับ บางเกมเนี่ย
มันยัง
อืม
อาจจะยังใช่อาจจะยังไม่ได้
ไม่ลงร่องลงรอยอืม
Optimize เข้ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่รออาจจะต้องรอไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเริ่มกันที่เกมบ้านๆก่อนเลยดีกว่า
อืม
อย่างพวก อาร์ วี พวก Call of Duty พับ จี อะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ยจะเล่นได้ลื่นหมดเลย
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบปกติก็ดีอัดหน้าจอก็ดีนะครับ
อืม
พวกรายละเอียดภาพในเกมก็สวยงาม
อัดหน้าจอนี่เขาว่า
อืม
ได้ สอง เค
โห
กำลังจะพูด
ถ้าสมมติว่าปรับจอเป็น สอง เคเพราะว่าตอนนี้
ใช่ครับ
สอง เค ก็อัพได้ สอง เค
ใช่
อืม
แต่ก็ไม่ลื่นใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเกิดอัดหน้าจอเนี่ยแยกได้เป็น
อืม
สอง อย่าง คือ สอง เค กับ Full เอช ดี
ครับ
ทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยอัดหน้าจอได้สูงสุด เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันหมดเลย
โ
โอ้ความ
โอ้
ห
ลื่นเป็นไง
ใช่ ลื่นปื๊ดเกินเกินมากแต่ว่า
แล้วความลื่นเวลาอ่านหน้าจอเป็นไง
เวลาอัดหน้าจอเนี่ย ตอนที่กำลังเล่นอ่ะ มันจะไม่รู้สึกไม่ไม่แสดงผลออกมา
อืม
แต่ว่าพอเราเอาไฟล์ออกมาดูในหลังคอมพิวเตอร์เนี่ย
อืม
ตัว สอง เค เนี่ยมันจะกระตุกมากกว่า Full เอช ดี Full เอช ดี นี่ลื่นเลย
มันจะมีกิ๊ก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 ที่แบงค์เปิด
อืม
ใช่ครับ
ให้ผมดูเนาะ
ใช่
ครับ
แล้วอ่านหน้าจอของ Xiaomi นี่ดีมาก สามารถ fix frame rate ได้ด้วย
อืม
frame frame rate ด้วย แล้วก็ bitrate ด้วย
อ่า
แล้วก็ตัวความละเอียดได้ด้วย
ใช่
อืม
เก่งมาก
fix คือ fix ไว้เลยว่าให้ frame rate มัน run เท่านี้ตลอด ไม่ว่าเครื่องคุณจะร้อนอะไรแค่ไหน
ใช่
มันก็จะอัด frame rate แบบลื่นตลอดบางตัวเนี่ยมันไม่
ครับ
fix มัน fix ไม่ได้เนาะ พอเวลาเครื่องร้อนปุ๊บมัน
มันสวิง
swing frame rate มันก็เลยแบบไม่นิ่ง
ใช่ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าเออมือถือ gaming เนี่ยก็น่าจะต้องทำแบบนี้มา แล้วเขาก็มีโหมดกงโหมดเกมของเขาแหละ
ใช่ เออโหมดเกมผมว่าเยอะมาก ทำได้เหมือนกันเลยกับมือถือเล่นเกมปรับ
อืม
อืม
สี ปรับ brightness หรือว่าตัว contrast ต่างๆในเกมเนี่ยได้ดีมาก
ทำได้เหมือน Black Shark เลยปะ
โอ้ ได้เหมือนกันเลย
อืม
ตัว bullet ก็คือแบบเวลาข้อความเข้าเนี่ยมันจะแสดงที่หน้าจอแบบเนี้ย
ครับ
ก็ทำได้เหมือนกัน
เป็น bullet ขึ้นมาเหรอ
ใช่ครับ เป็น bullet เลย
อืม
ก็ไปดูที่ช่องแบงก์ก็ขอขอบคุณแบงก์กันด้วยนะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวพี่ยังไม่จบเลย
อ่ะ
ก็สรุปนะ เกมปกติทั่วไปอย่าง อาร์ วี พวกนี้เนี่ยเล่นได้ลื่น สิบ เต็ม สิบ หมดเลย
ครับ
นะครับ แต่ว่าพอมา เกมระดับสูง
อ่า
อย่างพวก Asphalt หรือว่าพวก Genshin ต่างๆนะเกมพวกนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าไม่มีรุ่นไหนเอาลง
อืม ครับ
อืม
นะแปด Gen หนึ่ง ก็ยังเอาไม่ลงในตอนนี้ เพราะว่ามันเหมือนเกมกับ
อืม
ซี พี ยู ยังไม่ได้บาบาโอ
อืม
อ่า
บะกัน
อืมยังไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
เออ
compatible
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอาการกระตุกบ้างมี
ครับ
ครับ
อาการ lag บ้างนะครับ ยิ่งอัดหน้าจอก็ยิ่ง lag ยิ่งอัดหน้าจอเป็น
อืม
สอง เค ก็ lag หนักไปอีกนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดอยากเล่นให้ฟินๆลื่นๆ ปรับให้มันเป็นต่ำเพื่อที่จะเล่นให้มันลื่นที่สุดสำหรับ
อืม
Genshin นะครับ ส่วน Asphalt ก็คือโอเค
แล้วถ้าเทียบกับ iPhone สิบสาม Pro Max อะ
โอ้โห ในตอนนี้นะผมว่า iPhone ลื่นกว่า
Genshin ใช่ไหม
ทั้ง Genshin หรือว่าทุกเกมเลยภาพ
อาร์ โอวี ผมว่าเรื่องกว่านะ อาร์ โอ วี iPhone <laughs> กระตุก
อืม
อืม
ใช่ใช่
iPhone ตอนนี้มันเป็น
เว้นเอาไว้
อ่าเว้นเอาไว้เกม อาร์ โอ วี นะครับ feeling การ
ตีเลย
touch ล่ะ
โอ้การทัดดีชอบมาก ติดนิ้วลื่น เวลาใช้ skill แบบตัว mage หรือว่าตัวอะไรต่างๆ ที่มันใช้ skill แบบละเอียดอ่อนอะตามนิ้วไม่หลุดไม่หน่วงไม่
อืม
delay อย่างชอบเลยครับ
ก็ถ้า sampling rate เขาสี่ร้อยแปดสิบ
เออ
อืม
เฮิร์ตซ์
ใช่
แล้วการจับถือดีด้วย ตัวเนี้ยเครื่องแม่งแบบจับดีแน่นจอใหญ่ใหญ่เกือบเท่า
จอใหญ่
เอส ยี่สิบ Ultra
ถ้าเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส มองศัตรูง่าย วางปุ่มง่าย ไม่เกะกะหน้าจอ เอาไปชิดตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย มองรายละเอียดในเกมได้เยอะมาก
ครับ
และที่สำคัญคือ gyroscope ลื่นพอๆกับ iPhone เลยผมกล้าพูดเลย
อืมลื่นปี๊ดเลยนะ
อืมลื่นปี๊ดเลย gyro เนี่ยอัด
อัดอยู่อัดอยู่
<laughs> อ่าอยู่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องเสียงของทุกเกมผมบอกเลยว่าเสียงดีมาก
อ่า Harman Kardon
อืม
โดยเฉพาะเกม Asphalt ใครที่ชอบแบบรถรุ่นไหนปลดล็อกมาเจอเสียงรุ่นนี้เข้าไปนี่คือแบบชอบแน่นอน
คือฟังเสียงเครื่องยนต์
ใช่
คือรู้เลยว่าเนี่ยสองจังหวะ
อ่ะ
แดด
อย่า
แดด โนว่า
ก็นั่นแหละเสียงดีมาก
ครับ
บอกเลยครับ
อุณหภูมิขึ้นเท่าไหร่
อ่า
โอ้โห
คนบอกว่าเฮ้ยตัวนี้มันมีชิปในการควบคุมเนาะเขาใส่มา
อ่า
ความร้อนใช่ไหม
สองตัวอ่าแล้วก็มี
ระบบระบายความร้อน
อืม
vapor แล้วก็แผ่น
แชมเบอร์
chamber
กราไฟต์
อืม
ครับ
มาให้มันทำจัดการอยู่ไหมกับ Snap
ตอนที่ผมเล่นในในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง ความร้อนเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบแปดจุดหนึ่ง องศา
ก็ไม่เยอะ
ก็ไม่เยอะ เพราะว่าต้องดูตั้งต้นด้วยแล้วก็ดูสูงสุดด้วยว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
อ่า
สูงสุดที่ผมวัดกับตัวเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยได้อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้า องศา
อืม
ก็ถือว่าไม่เยอะถ้าเกิดเราเทียบกับตัว Snap ที่ผ่านมาอย่าง แปดแปดแปด
แปดแปดแปด
ครับ
แปดหกห้า พวกนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราไปดูในมือถือเล่นเกมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเกือบ หกสิบ องศา
อู้
อันนี้ก็ถือว่าแบบ
อืม
soft ลงมาเยอะมากแล้ว
แล้วเหมือนว่าตัวนี้มันจะจัดการความร้อนเหมือนที่แบบแบงค์บอกว่าเวลาเล่น Genshin ไปอ่ะจนมันร้อนมากๆมันจะอยู่แค่นั้น
ครับ มันจะหยุดเลย มันจะร้อนอยู่ไม่ไม่
เกมหยุด
ความร้อนพี่มันจะนิ่งอยู่แค่นั้น เพราะว่าผมเนี่ยได้ลองเล่นแบบระยะยาวหนึ่งชั่วโมง
อ่า
อ่า
เล่นไปปุ๊บก็ลองวัดดู มันได้สูงสุดเท่านี้ อ่ะ เราเล่นไปอีกสักพักหนึ่งก็ลองวัดดู
อืม
มันก็ยังอยู่ค่าเดิม
ครับ
คือมันจะไม่ร้อนไปกว่านั้นแล้ว
อ๋อแล้วแล้วแล้วเขา drop ความสว่างหน้าจอหรือ frame rate อะไร drop บ้างไหมตอนร้อนเนี่ย
ที่ผมเล่นนะ
อ่า
ไม่เจอนะครับ
อืม
แสดงว่าเอาอยู่กับแปดแปดแปด
มันมีโหมดเกมของมันที่จะล็อกความสว่างหน้าจอได้ด้วย
ลองไม่ให้มัน
อืม
drop ลง
ใช่ครับสำหรับ
อ่า
รอด
คนที่ชอบความสุด เออดีนะ
เอาไป test นี่คือเปิดแสงสุดเลยเหรอ
โอ้เปิดแสง แปดสิบ ก็มี สุดก็มีใช้ ห้าจี อ่ะหน้าจอก็มีเพียบเลย
อืม
แต่ถ้าคนที่เล่นท่องทั่วไปก็ไม่เปิดสุดอยู่ดีอะ
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเปิดกลางๆ ซึ่งผมเอาไปใช้งานมา ผมว่า gen เนี่ยเอาอยู่
อืม
ถ้าคุณไม่ไปตากแดดแล้วถ่ายรูปจังๆแบบนั้นนะผมว่าเอาอยู่
ถ้าไม่ให้มันร้อนจัดๆอ่ะ
อ่ะคุณว่าดีกว่าแปดแปดแปดเยอะไหม
ก็ในตอนนี้นะผมว่ายังดีกว่า
อืม
แปดแปดแปด ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าในอนาคตไม่รู้
ดีแบบพอใจไหมถ้าดีกว่าแปดแปดแปด
พอใจครับพอใจชอบมาก อยากได้เลยอะซื้อให้ผมหน่อย
ก็คือเล่นเกมแบบไม่ร้อนลวกมือเหมือนแปดแปดแปดอีกแล้ว
ไม่ครับไม่ดีละ
กี่เปอร์เซ็นต์นะผมให้ตีจากร้อย
จากร้อยผมให้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้
อ่ะแล้วแปดแปดแปดอ่ะ
แปดแปดแปด ผมให้สักประมาณ แปดสิบห้า คือมันดีต่างกันไม่เยอะ ความแรงมันแรงเท่ากัน แต่เรื่องอ่าแบตเตอรี่กับความร้อนเนี่ย ผมว่าตัวนี้น่าจะเอาอยู่กว่านะครับ
ก็จัดการมาให้แล้ว
ใช่
นะครับ อ่ะแบตเตอรี่
อ่า
เออ แบตเตอรี่ที่ไปเล่นเกมมา
อึดไหมสี่พันหกร้อย
เออ ไม่เท่าไหร่ครับพี่
อืม
คือผมเนี่ยได้ลองเล่นแบบ ห้าจี
เออ
ห้าจี หน้าจอ มี สี่จี Wi-Fi ครบ ถ้าเล่นแบบ ห้าจี เนี่ยแบตเตอรี่จะลดไปประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคไหม
ผมอันนี้ถ้าพูดว่าถ้าเทียบกับรุ่นอื่นนะมันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบปานกลาง
ใช่
อืม
แต่ถ้าเทียบว่าจอหกจุดเจ็ดสาม
จอ สองเค ด้วย
อ่า
แล้วก็แบตแค่ สี่พันหกร้อย อ่ะ
ครับ
อืม
ผมว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เ
ดี
อืม
ข้าใจไหมคือเราต้องแยกก่อนว่าในรุ่นอื่นที่มันจอประมาณนี้มันแบต
เข้าใจ
ห้าพัน หมด อย่าง
ใช่
ใช่
เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยลดเยอะกว่านี้ถูกไหม
นั่นน่ะสิถูกต้อง
แต่เนี่ยแบตแค่ สี่พันหกร้อยแล้วจอมันใหญ่แบบเกือบเท่า
ครับ
เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra มันผมรู้สึกว่ามันมันควรที่จะเป็นอ่ะ
มันก็แปลว่ามันดี
อืม
มัน
ใช่
อืมอืม
ผมถือว่าดีนะ
ครับ
อืม
อันนี้ผมถือว่าดีแต่บางคนอาจจะไม่เล่นว่าเฮ้ยแบตมันหมดเร็ว
ทำไมมันลดเยอะอ่า
อ่าทำไมมันลดเยอะกว่าปกติก็ต้องดูด้วยว่าจอมันแบบมันใหญ่มาก
อืม
ใช่
ฉะนั้นถ้าเขาใส่แบตมา ห้าพัน มันก็จะต้องเครื่องหนากว่านี้อีก
แล้วมันก็จะอึดกว่านี้อีก
ใช่
อืมมันก็จะหนักกว่านี้แล้วก็หลายอย่างนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
นั่นแหละไอ้มีเหตุผล
แล้วตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าวิศวกรเสี่ยวหมี่เขาแบบดีไซน์ให้บอร์ดมันเล็กลงได้
อืม
ฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องการระบายความร้อนที่ดีขึ้น
ใช่ครับ
อืม
นะครับแล้วฝังชิปไอตัววัดแรงดันไฟฟ้า มันก็ยัดเข้าไปได้อีกสองตัวนะครับแล้วก็ลำโพงก็ยัด
ครับผม
driver ให้เสียงมันดี
ถูกต้องเลย
อืม
มากขึ้น ก็ผมถือว่าทำมาดีนะ
ครับ
ดี
อย่าอย่าดูที่ปริมาณแบต
ใช่
แต่ถ้าพูดถึงแบบไม่ได้ดูสเปคเลย
ครับ
ดูที่แบบเราเอาตัวท็อปไปเล่นอ่ะอ่า
เรามาเทียบอ่ะ เอามาเทียบกัน
อืม
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่
ดี
รับได้นะ
รับได้ใช้ได้อะประมาณนี้
รับได้ ใช้ได้ดีเลย
เล่นเกมให้กี่คะแนน
ตอนนี้ผมให้สัก เก้า เก้าจุดห้า ประมาณครับ
สิบคือ iPhone
สิบ คือ iPhone ในตอนนี้
กับ gaming
ใช่ครับ
เกมพวกนั้นเนาะ
อืม
ลำโพงไป test กันมาที่แบงค์บอกลำโพงดีมากเล่นเกมใช่ไหมแต่ถ้า
โอ้โห
test การใช้งานดูโซเชียลพี่นิวมีความเห็นว่ายังไง
ทั่วไป
เทียบกับ เอ จี Ultra ที่เราเทียบมา
ตะกี้นะ
แมน
แมน
ผมว่าตัวเนี้ยมันได้เรื่องของมิติที่แบบมันกังวานแต่ว่าถ้าเรื่องรายละเอียดมวล sound ต่างๆอ่ะ เอส Ultra ยังมีความแน่นหัวโน้ตยังยังยังแน่นชัดชัด
ใสกว่า
ใช่
อืม
ใสเคลียร์กว่า เสียงแหลมดีกว่า
อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็นละมุนกว่าเสียงทุ้มดี
ใช่
ไม่ไม่แตก
ครับ
ไม่แสบ
อืม
ไม่แหก
อ่า
<laughs> เสียงไม่แตกหน่อย
อ่า ไม่แตกนะไม่แตกปลาย
อ่าเสียงไม่แตก
ไม่แตกปลาย แล้วก็ความดังเนี่ย
ครับผม
ถ้ายี่สิบ Ultra หนึ่งร้อยครับตัวนี้ประมาณแปดสิบห้า
ครับ อืม
โอ้ไม่ได้แย่นะ
ไม่แย่ก็ดี แต่ยี่สิบ Ultra มันดังเกินอ่ะ
ครับ อืม
<laughs>
มันดังแบบกังวานแบบแม่งได้ยินทั้งชั้นอ่ะแต่อันนี้คือเปิดสุดก็เสียงก็ยังคงความแบบเปิดเบาเปิดสุดอ่ะเสียงมันจะแบบเออไม่มีแตกไปไปกว่าเดิมอ่ะแต่ยี่สิบ
ครับ ครับ
Ultra พอเวลาเปิดสุดมันก็จะมีแบบเสียงมันไม่ได้ดีเท่าเดิมแต่นี่ก็คือรักษาระยะที่ดีมากนะครับ
ครับ
คงที่คงที่
ใช่ เพราะว่าเขา เป็นลำโพงของ Harman
เฮอร์มาแกดอนต้องปรบมือไหม
ใช่
Armageddon นั่นเอง
ซึ่งอยู่ในบี เอ็ม
อ้าว
W
อ่า
Series ห้าสองศูนย์ ดี
หมาได้อย่างไร
ครับ
สองร้อยสี่กรัม
เอ้า
อ่า
มันดูเหมือนหนัก
อืม
ไม่หนัก
อ่ะผมให้พี่นิวใจอีกทีหนึ่งเนี่ยคือสองร้อยสี่กรัม
ไม่หนักจริง
ไม่หนัก
ผมว่าดีไซน์ dimension เขาทำมาดีมาก แต่ว่าฝาหลังมันดูไม่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
ใช่ เป็นเหมือนลายหนัง texture
ๆครับ
อืมเออช่างแม่งเลย
แบบลายหนังมันมันก็ยังไม่มีตัวไหนที่ทำเป็นหนังนะของ Xiaomi ฝาเงาไม่ก็ด้านแค่นั้น
ผมชอบอย่างหนึ่งคือกล้องครับ
ครับ
ครับเป็นเรื่อง
ขอโทษครับพี่นิว <laughs> ผมชอบอย่างหนึ่งคือกล้องมันมันไม่นูนเยอะเห็น
มามาแล้วเหรอ ครับ
อ่า
ปะเขาฉลาดนะ เขาไม่ได้ทำตัว
เขาทำขั้นบันได
เออเขาทำมันแค่อะไร ถ้าทำบ่าเท่ากับเลนส์กล้องมันจะดูหนามากเหมือน
อืม
เอสยี่สิบเอ็ด
อ่า
Ultra เขาทำบ่ากับเลนส์กล้องอะเท่ากันเลย
ใช่
มันเลยดูหนัก ดูอย่างเงี้ยคือหนาขึ้นมาเลยแต่เนี้ยมันทำเป็น
อ่า
layer บ่าคือ layer หนึ่งแล้วกล้องก็นูนมาอีกนิดนึง
อ่า
มันเลยดูแบบ
โอ
อ่า
เออ มัน้ดูน่ารัก วิศวกรเขาฉลาดฮะก๊อปไหม
ใช่
การจับถือพี่นิวให้เท่าไหร่จอ
เอา
หกจุดเจ็ดสาม นิ้ว
เมื่อกี้ไปกล้องไม่ใช่เหรอ
<laughs> กลับมาแล้ว
อ๋อ
<laughs>
การจับถือผมชอบครับเพราะว่าไม่เป็นรอยนิ้วมือแล้วมันก็ไม่ค่อยลื่นมือ
ใช่ มันไม่เป็นรอยนิ้วมือ
คือจับนานๆก็ไม่ไม่เป็นรอยอ่ะ
หนืด
จับเล่นเกมเป็นเป็นไง
เวลาเหงื่อ
ไม่ลื่น
ดีครับ
ออกไม่ลื่นนะ
เออถ้าเป็นแบบพวกกระจกอ่ะมันจะมีรอยนิ้วมือแล้วมันจะลื่นแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมัน
ใช่
ต้องเช็ดบ่อย
มันหนืดมันหนืดเลย
ใช่แล้วก็ไม่ได้ไวต่อความร้อนแบบสัมผัสต่อมือโดยตรงขนาดนั้น
ดี ครับ
อืม
อืม
โอ้ตกลงใครเล่นเกมเนี่ย
ขอบคุณครับพี่นิวเกมจ๋า
ครับดีครับชอบครับ
<laughs> เดี๋ยว
บางดี
อืม
อ้าว
จอมันเป็น
ขโมยเลยนะครับ
curve
เลิฟ
curve ด้านข้างคู่แต่เท่าที่ไปใช้งานมาไม่ลั่นเลยทั้งที่จอใหญ่
อืม อืม
หกจุดเจ็ดสาม ขนาดนี้จริงๆผมคิดว่าลั่นแน่ๆ
ครับอืม
เนี่ยจับดีจะตายไม่ไม่หนักด้วย
ไม่หนัก คุณเห็นดูตัวเลขเนี่ย สองร้อยสี่ กรัมดูหนักไม่หนัก จริงๆแล้วจับคือไม่หนักเลย แล้วก็กระชับมือมาก ถือว่าดีไซน์มาค่อนข้างดีครับ
อืม
ดีครับ
เอาไปใช้งานความสว่างมา
อืม
สว่างไหม
แบงค์แบงค์ว่าอาจอมสว่างมา เขาเคลมมาที่
ผมว่า
หนึ่งพันห้าร้อย nit อะ หนึ่งพันห้าร้อย nit ก่อน
เวลาตอนเล่นเกมนะครับมามันไม่ได้แตกต่างกับพวก
อืม
top top หรือว่าตัวมือถือเล่นเกมเลยแต่ว่าพอเอาไปเจอแสงของห้องผมเนี่ยมันจะมีไฟสตู
สตูดิโออ่า
อ่าครับ
ใช่ไหมพอลองแบบหักไฟเข้ามานี่คือแบบมันมองรายละเอียดในเกมเนี่ยยากมากแสงมันจะเคลือบมาที่หน้าจอ
อืม
แล้วมันจะมองยากเออมันต้องหาแบบต้องหลบแสงอ่ะ
อืม
นั่นแหละครับ
สำหรับพี่นิวไปถ่ายรูปมาเห็นไหม กลางแจ้ง
เป็นไง
สำหรับผมอะผมไม่รู้นะตอนแรกผมไม่รู้เรื่องตัวเลขค่านิดจออะไรว่ามันเท่าพันห้านะผม
อืม
อ่าไม่ได้ดูสเปค
เข้าใจว่า
เอาไปถ่ายเลยอ่ะ
เออ
เข้าใจว่าแปดร้อย
ผมไปถ่ายกลางแจ้งผมเข้าใจว่าประมาณพันเต็มที่
เออ
อ่า
เออเพราะว่ามันมันมองไม่ค่อยเห็น
ครับ
พันห้าร้อย nit หลายคนบอกพี่ไม่เปิดหมดเอาไงผมเปิดทุกอย่างที่มันจะสว่างให้ได้ ผมลองเล่นหมดละ
ครับ
มันอาจจะสว่างในค่าที่แบบวัดตรงๆมาหน้าจอ แต่พอแสงเราไปใช้งานจริงๆในกลางกลางแดด
อืม
มัน
กลางแจ้งที่มันต้องมีการสะท้อนเข้าของชั้นจออะไรเงี้ย
หักเหเนาะ
อืม
อ่านว่า สิบสาม Pro Max สว่างกว่าเยอะ
ครับ
ครับ
เยอะแบบเยอะมันเห็นได้ชัดเลยอะ
อืม
อืม
แล้วถ้าเอาตัวเนี้ยตอนแรกไม่ได้เทียบ
ครับ
เอาไปลองก่อนแล้วใช้แบบเอาไปร้านกาแฟไปร้านอะไรลองใช้ดู
อ่า
มันยังมีการสะท้อนของจอที่แบบยังยังเห็นได้อะ
กับไฟ
อืม
ใช่กับกับแสงกับไฟที่ที่แบงค์บอกอะ
ครับ
แล้วก็ถือว่าสว่างใช้งานได้ไหมผมว่าใช้ได้แต่ไม่ได้ดีมาก
ได้
อันนี้ไม่รู้ว่าซอฟต์แวร์อาจจะแก้ไขให้มันเร่งได้สว่างกว่านี้ไหมแต่ว่าอันเนี้ยผมว่ามันก็พอๆกับ
อืม
เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เอสยี่สิบเอ็ด
ครับ
Ultra ผมว่าสว่างน่าจะสว่างกว่านิดนึง
อืม
อืมแต่ว่าถ้าไปเทียบกับ สิบสาม Pro Max คือสู้ไม่ได้เลย
อืม
สิบสาม Pro Max คือโหสว่างแบบใช้กลางแจ้งแบบจริงๆอะสว่างกว่านี้เยอะซึ่ง
ใช่
สิบสาม Pro Max แม่งเคลมไม่เท่าไหร่ หนึ่งพันสามร้อย nit
ใช่
อืมแต่สว่างกว่า
สว่างกว่า ฉะนั้นเรื่องความสว่างก็ตอนนี้ถึงผมถือว่าพอได้
ครับ
อืม
ในเกณฑ์มาตรฐานอะแต่ไม่ได้ถึงว่ามันสุด
อืม
เรื่องกล้องครับพี่นิวเป็นยังไงไปถ่ายมาสุด
ครับ โคตรดี ผมว่า feeling การถ่ายเขาอะถ่ายสนุกหมายถึงว่า
ครับ
ถ่ายสนุก
feeling การลั่นชัตเตอร์การกดการเปลี่ยนเลนส์หรือโหมดเวลาลั่นต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น night mode เงี้ยการ merge มันคลิกมันดังแบบ
มันแป๊บเดียว
มันมันรวดเร็วอะ
แทบไม่ต้องกด night เลย ไม่ได้กด night mode เลย
ใช่ใช่ มันให้ feeling การถ่ายที่ดี
กล้องหลักเป็นไง
กล้องหลักดีครับห้าสิบล้านคือคมกริบเลย
คมกริบคมมากแล้วก็เซ็นเซอร์ใหญ่
แล้วก็ มิติละลายหลังดีเวลาไปจ่อถ่าย close up อะไรใกล้ๆอ่ะ
เอาผมมาไปลองใช้มานะ ผมแทบไม่ได้ใช้โหมด portrait เลย
อ่า
เพราะว่าเวลาถ่ายเงี้ย ถ่ายแบบไม่ถ่ายอะไรเงี้ย
มันก็ละลายได้ด้วยเลนส์อยู่แล้วแล้วยิ่งเปิดอ่า
มันละลายแบบละลายเยอะ
เอ ไอ
ครับ
มันยิ่ง boost สีสันให้แบบโดดเด้งขึ้นมาอีกอันนี้ชอบ
พูดเรื่องอะไรกันครับ
ไบใสมาก
ultra wide ล่ะ
ultra wide ก็ดีครับคือด้วยด้วยด้วยความคมแต่มุมมองมันไม่ได้กว้าง
ไม่กว้าง
แต่เรื่องความคมอันนี้ผมไม่ติดเลย
คมคมคมเลยแหละ
คมเพราะว่าโหก็ห้าสิบล้านเนาะเซนเซอร์ใหญ่ด้วย
เซนเซอร์ใหญ่ เอฟ สองจุดสอง หกชิ้นเลนส์นะ
ใช่ ใช่
ชิ้นเลนส์ทำมาเขาเพื่อแก้ข้อผิดพลาด
คม ครับ
ผมไม่ถ่าย เอ ยี่สิบเอ็ด Ultra คือ เอ ยี่สิบเอ็ด Ultra มันได้เปรียบตรงกว้างกว่า
ครับ
ครับ
แต่ไปถ่ายแสงน้อยอ่ะ โอ้โห เสี่ยวมี่สู้ได้แล้วคือคมเก็บแสงดีคม
เก็บแสงดี ใช่คม
สีสันออกมาไม่แบนเหมือน เอ ยี่สิบเอ็ด Ultra
ใช่
สีสันออกมาดีมาก คือเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นมาให้ดูแล้วกันนะครับว่า
ครับ
ครับ
แล้วก็ถ่ายคน
ถ่ายคนที่ผมชอบนะตัดขอบฉลาดมาก
ฉลาด
ผมถ่ายมอสอะ
อ่าลูกกง
ถ่ายตรงลูกกรงตรงเนี้ยปกติเห็นป่ะลูกกรงอะลูกกรงมันจะอยู่ระนาบกับตัวคนลูกกรงมันจะต้องชัดทุกซี่ซึ่งอันนี้ก็ชัดจริงแล้วมันจะมีข้างหลังหลังลูกกรงที่มันจะเป็นต้นไม้ที่มันค่อยๆไล่ความลึกไปอะ
ใช่ ใช่ อ่า อ่า
มันไปไล่ความชัดแล้วค่อยๆเบลอในหลังลูกกรงอีกทีหนึ่งนั่นหมายความ
ชัดหมดเลย
เออ
ว่ามันตัดแบบเหมือนกล้องที่เป็นด้วย depth จากเลนส์จริงๆอ่ะคือตัดฉลาดมากเดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้ดูครับ
เออ เออ เออใส่ลมทำไม
นะ <laughs> นั่นน่ะสิ
คือถ้าเป็นมือถือบางตัวมันจะต้องมีตัดผิดบ้าง
ครับ
เออ
ใช่ป่ะมันต้องแบบละลาย
อันนี้เบอร์เนียน
อันนี้เบลอร์ฉากหลังหลังกรงอีกทีหนึ่งไล่ระดับความเบลอแล้วลูกกรงคือชัดหมด
แล้วก็เบลอร์ไปอีก ครับ
ผมว่ากล้องที่มันระดับ top ขนาดเนี้ยมันอยู่ที่ character อยู่ที่สีที่เขาจูนมาเนาะ แต่ว่าความคมผมว่าไม่หนีกันจาก
อ่า
Leica เลยที่ห้าสิบ
ไม่หนีใช่
Pro อะเผลอๆคมกว่า
ใช่
Zeiss อะ ผมพูดเลยอะ
<laughs>
ผมซื้อมาแล้วผมไปถ่ายเทียบกับพี่นิว
ครับ
Zeiss อะตอนแรกคิดว่าคมนะ
ครับ
อืม
เจอ gen ใหม่ๆแม่งเปิดตัวมาก็ต้องให้เกียรติเขาแหละว่ามันมันเก่าแล้วมันอันนี้มันเปิดตัวใหม่โหเลนส์แม่งคมจริง
ครับ อืม
แล้วสีสันเนี่ยเสี่ยวมี่แบบทำ contrast อะไรมาดีไม่ได้เข้มเกินไป
ไม่ได้เข้มไป
แต่ถ่ายคนเนี่ยผมว่ามันแข็งไป แต่ว่าถ้าถ่ายแบบมีแสงสว่างปกติถ่ายถ่ายแบบถ่ายดี
ถ่ายดี ถ่ายดี
แต่ถ้าแบบมีเงา มีอะไรมาเนี่ยเขาแบบ
เริ่มแข็ง
มันจะเริ่มแข็ง แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าจะให้ถ่ายให้ดีอ่ะต้องใช้ฟิลเตอร์อีกอันหนึ่งคือฟิลเตอร์กดเข้าไปหน้าเราจะแบบ
อ๋อ
soft ลง เยอะ soft ลงเยอะ
soft soft อืมอืมอืม
อันเนี้ยมันแก้ไขได้อันนี้ไม่ไม่ไม่ติด
ครับ
อันนี้ถือว่าดีมาก
ดีมาก
ไอเลนซูม
เลนส์ซูมอันนี้ผมผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
มันซูมได้แค่ยี่สิบ
ถ้าจะเอาความคมจริงผมว่าไม่เกินสิบเท่าหวังผลได้เกินจากนั้นไปเหมือนเราแค่ซูมเพื่อจะอ่านหรือจะดูอะไรบางอย่างมากกว่า
สู้เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ได้ไหม
ไม่ได้
เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ดีกว่านะ
ดีกว่าครับอันนี้ยอมรับ
ตอนกลางคืนเหมือนกัน
ใช่ครับ
ตอนกลางคืนเนี่ยเอาไปซูมสู้กันก็สู้ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ไม่ได้ เดี๋ยวเอารูปขึ้นมาให้ดู
ใช่
ชอบไหม
ครับก็ดีครับกล้องหน้าก็ถ่ายดี
กล้องหน้าถ่ายดีแต่ผมว่าย้อนแสงยังยังสู้พวกหัวเว่ย
ถ่ายดี
vivo พวกนี้ไม่ได้
อ่าอ่ายังมีแสงฟุ้งๆบ้างอะไรบ้าง
แต่ว่าถ้าตามแสงอ่ะ โอ้โห คม
ใช่คม
สวย
คมแบบไม่แข็งอ่ะ
ครับ
ตามสไตล์
อืม
Xiaomi อยู่แล้ว
อืม
อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยเล่นแต่เกม
ผมมาทำไม
คือมันมันคม แต่ contrast ไม่จัดแต่ว่าเวลาซูมเข้าไปเห็นคิ้วเห็นหนวดคือแบบ
ก็ตามสไตล์ Xiaomi
ใช่
แล้วคนถามสไตล์ Xiaomi คืออะไรพี่
ครับผมก็ยัง
ก็น่าจะรู้แหละคือถ่ายมาก็รู้ว่ากล้อง Xiaomi เลยแหละมันเป็น
ตัดขอบเก่งอยู่แล้ว
ตัดขอบเก่ง ถ้าให้ผมให้นะ ผมให้สัก แปดจุดห้า
ผมให้เก้า
ในในตอนนี้เลย เพราะว่าหนึ่งถ้าถ้าเป็นรูปภาพผมให้เก้าถ้ามีแต่ว่าถ้าเป็นความสามารถเนี่ยหนึ่งมันตัด
ครับ อ๋อ
macro
อ่าอ่าใช่ใช่
ไม่มี macro ultra wide ก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งเหมือนพวก iPhone สิบสาม
คือ
Pro Max อะไรพวกเนี้ย
คือถ้ามันเป็นปีที่แล้วผมผมให้เผลอๆ เก้าจุดห้า เต็มสิบแต่พอมาเป็นปีนี้มันควรจะต้องมีอะไรมากกว่านี้
อ่า
เพราะว่าเทรนด์ตัวท็อปของปีเนี้ย Ultra Wide ก็ต้องมี Auto Focus แล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะ แล้วก็เรื่องของกล้องหน้าอย่างเงี้ยคุณต้องได้วิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ แล้ว
อืม
แต่อันนี้อัดยังอัดได้แค่ Full เอช ดี หกสิบ อยู่เลย ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นปีนี้แล้วไงอืม
ใช่ครับ ใช่ อันนี้คือลูกเล่น แต่รูปภาพถ้าคุณจะเอาความคมเอาสีอ่ะโอ้ผมว่าสิบเต็มสิบผมให้เลยนะ
ได้เลย ใช่ครับ
ครับ
ให้ไหม
ให้ครับให้ผมออกไปจากที่นี่เลยขอร้อง
ให้ผมออกไปจากที่นี่ ขอร้อง
ขอบคุณก๊อตแบงค์มากนะครับ เพราะว่านั่งไปมันก็
ครับ
ไม่ทำอะไรไม่ได้
ผู้ชมไม่ไม่สนใจเขาแล้ว
เดี๋ยวพี่ตามไปอีกสองนาที
ได้พี่จับมือก่อน
ก็จะเหลือพี่แพมคนเดียว
โอเคเดี๋ยวจะเหลือผมคนเดียวในการดำเนินรายการนะ
เรื่องของงานวิดีโอครับ อันนี้ผมต้องบอกเลยนะครับว่าเขาไม่สามารถที่จะปิดกันสั่น อี เอส ได้คือ
เปิดตลอด
ใน ยู ไอ กล้องมันก็จะมีให้เลือกว่าเป็นแบบธรรมดา เป็น Steady Video แล้วก็เป็น Steady Steady Video แบบ Pro แต่ผมผมลองกดแบบเหมือนเหมือนปิดอ่ะ มันจะมีอยู่ สาม อันน้อยสุดและปานกลางแล้วก็มากสุด
แล้วมันยังมีความ แต่มันก็นิ่งนะผมว่า
ซึ่ง นิ่งนิ่งนิ่งเลยแหละ กลางวันคือถ่ายแบบสบายๆเลย กลางคืนก็จะมีภาพย้วยนิดนึง ซึ่งก็อย่างที่เราเคยรีวิวมาที่ผ่านมาทั้งหมดนะ Xiaomi เขาจะเป็นสไตล์นี้อยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวพอเขาอัปเดตเฟิร์มแวร์
มันก็จะเทพขึ้น
มันจะเทพแบบเทพเลย แต่ก็คือมันปิดไม่ได้ ก็บอกไว้ปิดไม่ได้เลยนะทุกเลนส์เลย
เอางานไปดูกล้องหน้าก่อนนะ
อืม
อัดได้แค่ Full เอช ดี แบบ
หกสิบเฟรม
หกสิบแต่ถ้าคุณเปิดแบบ เอช ดี อาร์ คุณจะอัดได้ Full เอช ดี แบบ สามสิบซึ่งเดี๋ยวเอาขึ้นมาดูว่าแบบ
ใช่ครับ
เอช ดี อาร์ เนี่ยเก็บ Dynamic Range มาดีมาก
ครับ
มันจะออกแบบตุนๆนิดนึง แต่ว่าเก็บมาดี
อ่า
แต่ว่ามันก็ได้แค่ Full เอช ดี สามสิบซึ่งข้อจำกัด
ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือมุมมองมันแคบลงเยอะแคบแบบ
อ่า อ่า
ถ้าสมมติว่าคุณสุดอย่างเงี้ย
มันก็แคบ
อันนี้ผมแขนยาว เดี๋ยวเอาไปดูวิดีโอครับ
อ่า ทดสอบวิดีโอกล้องหน้าที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับผม นี่ แสงช่วงเช้าๆอย่างนี้นะ เป็นยังไงบ้าง detail ดีนะ เอาจริงๆ <coughs> ลื่นดีนะ แล้วก็การสั่นก็ใช้ได้นะ
กลับมาละ
อืม
นั่นคือวิดีโอกล้องหน้า มันแคบจริงๆแล้วด้วยความที่มันบีบให้แคบอะ
อ่า ครับ
หน้าเราบานขึ้น อันนี้มันอยู่ที่เลนส์ด้วย เชื่อใจเลนส์มากเนาะว่าแบบเอ้ยถ่ายมาแม่งหน้าบานไปทำศัลยกรรมตามมือถือเนี่ย
อ่า
ฝรั่งเขาเคยสำรวจมาแล้ว กลายเป็นตัวเองเนี่ยหน้าผิดเพี้ยนไปจริงๆคุณมาเชื่อมือถือไม่ได้
อ่า ครับ
เพราะว่าเลนส์แต่ละตัวมันไม่เหมือนกัน อย่าง iPhone เนี่ยมันถ่ายไม่ดีก็จริงครับ
ใช่
แต่หน้าคุณอะจะเป๊ะหน้าคุณจะเป๊ะ
ตรงใช่ครับ
จมูกไม่บวม ปากไม่บวมอะไรเงี้ย
ใช่
สัดส่วนของ distort มันดี แต่อย่างเงี้ยถ่ายภาพนิ่งอ่ะหน้าคุณจะโอเค
ครับ
แต่พอถ่ายวิดีโอปุ๊บหน้าคุณบานทันที
อ่า การเก็บเสียงนี่ถือว่าโอเคเลยนะ
โอเค
คือดีอยู่แล้วอ่ะตั้งแต่ Xiaomi สิบเอ็ด
ดีอยู่แล้ว
แล้ว
ตัวเล็กๆก็ดีเดี๋ยวนี้หกเจ็ดพันก็ดี
ดี ไมค์อย่างโหด
ไม่ดีครับ ไม่ดี
วิดีโอใน Ultra Wide ตัวนี้ก็สามารถที่จะถ่ายที่เป็นแบบ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้แล้ว
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าจะให้มันทุกเลนส์เท่ากันหมดต้องเปิดแบบ Full เอช เอช ดีสามสิบ
อืมใช่
แบบสลับได้เลย
ครับ
เลนส์เพราะว่ามีข้อจำกัดอยู่
อืม
ส่วนงานวิดีโอครับ โฟร์ เค สามสิบ โฟร์ เค หกสิบ กันสั่นเป็นไง
กันสั่นดีพอกันหมดเลย คือมันนิ่งก็จริงแต่ว่ามันจะ crop กว่า
อืมขอบ
อ่า crop เพื่อทำ อี เอส ไง มันก็เลยมุมมองก็จะแคบลงนิดนึง
แต่แต่กันสั่นดีนะผมว่าเลนเนี้ย
ดีถ่ายกลางวันนี่คือแบบนิ่งกริบเลยใช่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีซ้อนไม่มีอะไร
ใช่ครับ
พี่นิวครับ ลูกค้าเขาตามคำมา
อ่ะไปพี่นิว
ครับ
ผมขอยุติบทบาทแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอโทษแฟนๆด้วย
งานวิดีโอเลนส์หลัก สี่ เค สามสิบ สี่ เค หกสิบ เนียน frame rate ไม่กระตุกครับ ถือว่า Xiaomi ทำการบ้านมาได้ดีมาก สีสันดีมาก แล้วก็เวลาถ่ายวิดีโอครับ frame rate มันลื่นนะครับ แล้วก็ detail ดีมาก สีดีมาก อันนี้ต้องขอชมเลยว่าวิดีโอเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำออกมาดีกว่าเดิมเยอะมาก ถ้าถ่ายแบบ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ จะได้แบบ สี่ เค สามสิบ แต่ถ้าถ่าย สี่ เค หกสิบ เนี่ยจะเป็นแบบถ่ายธรรมดานะครับ เลนส์ ultra wide ถ่ายวิดีโอแสงน้อยดีมากแล้ว แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะแบบน้อยเยอะครับ น้อยเยอะแล้วก็ detail หายอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยเลนส์ค่อนข้างคมมากนะครับ ผมถ่ายเทียบกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ย พอๆกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะ นั่นถือว่าเป็น ultra wide ที่เขาสุดจริงๆของมือถือ Android นะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นี่ถือว่าคมพอๆเลยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ใหญ่ detail ดีแม้ว่าจะถ่ายในที่แสงน้อยนั่นหมายถึงว่าเราไปใช้วิดีโอเนี่ย สี่ เค สามสิบ สี่ เค หกสิบ ทั้งเลนส์ธรรมดาและเลนส์ ultra wide เนี่ยผ่านเลยทั้งสองเลนส์นี้ผ่านไปเลย ส่วนเลนส์ tele เนี่ยผมยังให้แค่ใช้ได้เท่านั้นนะครับ มันไม่ได้สุดอะเหมือนในตัวอื่นที่ให้มานะตอนนี้อย่าง Huawei พี ห้าสิบ Pro เนี่ยคือตั้งแต่จับมาแล้วเอาไปใช้งานเที่ยวต่างๆนานาถ่ายรูปหรือวิดีโอในการขับรถต่างๆนานาเนี่ยผมว่าเอาอยู่มากๆเลยนะครับกันสั่นนิ่ง ส่วนวิดีโอกล้องหน้านี่เป็นข้อพิจารณาอย่างมากแคบหน้าบานหน้าบวมด้วยนะครับส่วนการใช้งานในการไปถ่ายร้านกาแฟกลางแจ้งนะครับถ่ายได้ประมาณหกนาทีถ้าถ่ายประมาณสักสิบโมงขึ้นไปประมาณถึงบ่ายสองบ่ายสามถ่ายกลางแจ้งเนาะไปถ่ายนางแบบถ่ายอะไรเนี่ยประมาณหกนาทีครับองศาเครื่องเนี่ยพุ่งสูงไปประมาณ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้านะครับซึ่งถ่ายได้ประมาณหกนาทีรวมการถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรหก เจ็ด แปดนาทีเนี่ยมันจะขึ้นเตือนแล้วว่ามือถือมันร้อนเกินไปซึ่งมันร้อนมากๆครับคือเล่นเกมใช้งานทั่วไปเนี่ยผมว่ามันเอาอยู่มันไม่ได้ร้อนเหมือนแปดแปดแปดครับแต่ว่าสิ่งที่เอาไม่อยู่คือการถ่ายภาพร้อนจีเลยนะครับตัวนี้ก็ถ้าใช้จริงๆครับหลีกเลี่ยงการแบบถ่ายนางแบบกลางแสงจ้าเนี่ยแล้วนี่มันจะเข้าฤดูร้อนด้วยเนาะแดดมันแผดเผาผมคิดว่านะถ้าไปถ่ายแบบร้านกาแฟอ่าอากาศร้อนมากแต่ไม่ได้ไปตากแดดเนี่ยผมว่าสักสิบนาทีสิบห้านาทีผมว่ายังไหวอยู่แต่ว่าอันเนี้ยผมลองไปแบบกลางแจ้งดูนะครับมันเตือนเลยประมาณ หกเจ็ด นาทีมันเตือนขึ้นแล้วว่ามือถือร้อนจริงๆนะครับต้องระวังอะไรเงี้ยก็นี่คือความร้อนที่ยังเกิดขึ้นอยู่ถ้าในการใช้งานทั่วไปนู่นนี่นั่นเนี่ยผมว่ามันรักษาอุณหภูมิอยู่ดีครับแต่ว่าพอไปถ่ายรูปเนี่ยแค่อย่างเดียวเพราะว่าเซ็นเซอร์มันใหญ่เซ็นเซอร์ใหญ่มันก็มีจุดดีก็คือมันสามารถทำอะไรได้เยอะเนาะ depth มันดีเก็บแสงเก็บอะไรได้ดีนะครับแล้วก็ detail ภาพอะไรดีนะครับแต่ข้อเสียก็คือว่าเวลาใช้งานนานๆในเรื่องการถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพประเทศที่ร้อนๆเนี่ยมันอุณหภูมิขึ้นสูงนะครับฉะนั้นก็เป็นจุดแลกกันระหว่างเซ็นเซอร์เล็กกับเซ็นเซอร์ใหญ่แล้วมันใหญ่เยอะมันใหญ่ทุกตัวมันประมวลผลยิ่งเป็นการถ่ายวิดีโอที่มันจะต้องสำรองการสลับเลนส์ไว้เนี่ยไปกันใหญ่เลยส่วนนั้นเป็นส่วนเสริมครับอย่างการใช้งานดาวเทียมผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยจัดดาวเทียมมาให้โคตรเยอะผมเทียบกับหัวเว่ยเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับส่วนมากแบรนด์ทางฝั่งแผ่นดินใหญ่นะเขาจะใส่ดาวเทียมมาเยอะมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยจับได้เยอะมากๆ กเยอะและเร็วเยอะกว่า iPhone แบบเป็น สิบ ดวงครับ คือเยอะมากเยอะกว่า Huawei ตัว พี ห้าสิบ Pro ด้วย คือจับได้ดีจริงๆครับ ดาวเทียมจับได้ดีแม่น ผมใช้นำทางเนี่ยคือหยุดหยุดตามรถเลยคือแบบไปวูบถึงจุดหมายแล้วคือไม่มีเลยไม่มีอะไรคือหยุดปุ๊บก็คือหยุดนะครับ ซึ่งใช้งานได้ ห้าสิบ กว่าดวงครับ จับแป๊บเดียวเนี่ยขึ้น หก เจ็ดสิบ ดวงเห็นแน่ๆครับ คือในภาคพื้นเอเชียเอเชียเออเอเชียเอเชียแปซิฟิกเนี่ยผมถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่จับดาวเทียมได้โคตรเยอะผมใช้นำทางเนี่ยคือเร็วแล้วก็ดีด้วยนะครับ แต่จะเร็วได้กว่านี้เนาะเดี๋ยวรออัปเดตซอฟต์แวร์อะไรเรื่องนี้ผ่านไปนะครับ การจับสัญญาณ Wi-Fi หก จับได้เยอะได้เต็มขีดนะครับ แล้วก็การใช้งาน สี่จี ไม่มีอะไรสวิง นอกจากบางบางแอปเวลาเราดู YouTube แบบเนี้ยมันจะมีการแบบ bug เล็กๆ เวลาเราโหลดเนี่ยมันโหลดวิดีโอมันสะดุดติดขัด มันเป็นทุกครั้งที่ผมดู YouTube เลย มันจะสะดุดติดขัดทั้งที่เครื่องอื่นจะไม่สะดุดนะครับ หรือว่าในการใช้ Google Keep Note อย่างเงี้ยครับมันจะมีอาการกระตุกจนค้าง มันจะมีบางบริการ Google บางอย่างที่เนี่ยมันจะค้างๆนะครับกระตุกกระตุกอะไรประมาณนี้นะนี่ก็คือการใช้งานมอเตอร์สั่นถือว่าดีถ้าเราใช้เลื่อนแอป ลบแอป หรือว่าสแกนลายนิ้วมือเนี่ยให้มันมีแบบ feeling แบบสั่นอย่างเงี้ยครับผมว่ามอเตอร์สั่นมันทำได้ค่อนข้างดีนะ แต่ไม่ชอบอย่างเดียวคือตอน touch เวลาพิมพ์นะครับตัวอักษรมันมันสั้นแล้วก็ไม่ค่อยหนัก แต่ว่ามันก็ custom มันได้ได้แหละ แต่ว่าอันนี้คือผมว่าดีสุดละ การใช้งานแบตเตอรี่ก็ด้วยจอ หกจุดเจ็ดสาม นิ้วนะครับแล้วก็จอใหญ่มากขนาดนี้แล้วก็แบตแค่ สี่พันหกร้อย ผมว่าถ้าแบตมา ห้าพัน มันจะเป็นมือถือที่แบบแบตอึดเลย แต่ว่าตอนนี้ผมว่ามันมันใช้ได้ ดีดีประมาณไม่ได้อึดอะเกณฑ์พอดีเลยนะครับ จับไปเช้ายันเย็นผมว่าอยู่ได้ถ้าไม่เล่นเกม อันนี้ถือว่าในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ แต่ถ้าเราเทียบกับตัวท็อปปัจจุบันเนี่ยอย่าง iPhone สิบสาม Pro Max อะไรพวกนี้นะครับ มันจะดูว่าไม่ค่อยอึดเท่าไหร่ แต่ถ้าพูดถึง สี่พันหกร้อย จอใหญ่ขนาดเนี้ยผมรับได้แล้วชาร์จเร็วมากนะครับ ยี่สิบกว่านาทีก็เต็มแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ถือว่าโอเค screen on time ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงอะครับ ตอนนี้เหลืออีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณแปด แปด ชั่วโมงอะไรพวกนี้นะครับได้ เพราะว่าผมเอาไปใช้งานถ่ายวิดีโอหนัก ผมว่าโอเคเลยนะแบบ สี่พันหกร้อย ไม่ไม่นี่ไปนะครับ ให้เยอะกว่านี้เครื่องก็น่าจะหนาแล้วแหละ ผมว่าประมาณประมาณนี้พอดีทำแบบพอดี เอาง่ายยังไงก็อึดไอ้ที่ Ultra เดี๋ยวลองลองไปใช้ดูอีกทีนึงนะครับ แล้วก็รอให้เขาอัปเดตอ่ะมันอาจจะอึดกว่านี้เนาะประมาณนี้ การแจ้งเตือนไม่มีปัญหานะโหลดไลน์โหลดอะไรไม่มีปัญหานะครับ นอกจากแอปบางแอปเท่านั้นอ่าตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ อย่างมันเจอแค่ Google Keep อะไลน์อะไรพวกนี้ก็มีการแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาไม่มีปัญหาเลยอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Xiaomi สิบสอง Pro สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ